อืม อืม มากันหรือยังครับสวัสดีทุกทุกท่านนะฮะสำหรับวันนี้วันศุกร์นะ วันศุกร์นะโอเคผมจำไม่ผิดนะครับสำหรับวันนี้วันศุกร์นะครับก็หลายๆคนนะครับก็อาจจะเริ่มนะครับกลับบ้านกันเรียบร้อยแล้ววันนี้วันที่ศุกร์วันวันที่เจ็ดของศุกร์เมษาก็คือเป็นช่วงที่ค่อนข้างหยุดยาวจากเมื่อวานเมื่อวานอ่าวันหยุดนะครับ วันนี้หยุดชดเชยอีกนะครับบางคนหยุดวันที่จันทร์วันอังคารแล้วก็หยุดต่อไปอีก พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ หยุดจันทร์ชดเชยอีกโอ้โหหยุดกันนะครับ กล้ามเนื้ออ่อนแรงไปเลยทีเดียวนะครับโอเคสำหรับช่วงนี้นะครับสำหรับผมที่ร้านเรายังไม่หยุดนะยังหยุดก็คือหยุดวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบเอ่อสิบหกวันอาทิตย์อยู่แล้วเอาวันที่สิบเจ็ดเราก็เปิดเหมือนเดิมแต่ว่าตอนนี้นะครับเราพามาดูงานกันก่อนที่เราจะหยุดดีกว่าซึ่งช่วงนี้นะใครที่ก็เรียกว่าชิง ชิงมาทำช่วงนี้จะเหลืออยู่แค่ประมาณสองคันเท่านั้นนะครับจะเหลือสิทธิ์ในการทำงานหรือเคลือบแก้วได้แค่สองคันเท่านั้นก่อนที่เราจะไป หยุดสงกรานต์กันยาวๆนะครับซึ่ง อีกทีหนึ่งก็เจอกันนู่นเลยสิบเจ็ดเลยนะครับมาคันนี้นะสำหรับหัวข้อวันนี้เลยครับ รุนแรงพอสมควรเลยนะครับกับ คิวเคลือบแก้ววันนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่ใช่เพราะว่าเป็นช่วงสงกรานต์แล้วผมต้องการเอาออเดอร์ก่อนหน้านี้เพราะว่าอาจจะปิดแล้วไม่ใช่นะแต่ว่าคือด้วยสิทธิ์ของที่ร้านหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับใครที่เคยเคลือบแก้วกับเราไปแล้วนะครับคือรถคันเดิมมาเคลือบแก้วซ้ำใหม่นะฮะในเวลาที่เหมาะสมก็คือประมาณ สองถึงสาม ปีลูกค้าในคันนี้ทำไปสามปีแล้วนะครับแล้วก็หมดอายุของเคลือบแก้วไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อยากจะทำใหม่อยากจะเคลือบแก้วใหม่ทำยังไงดี ได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ฮะ โปรแกรมไหนก็ได้นะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าท่านลูกค้านะครับเริ่มต้นด้วยโปรแกรมเริ่มต้นของเรานะครับ แต่ว่าจะมาเคลือบแก้วครั้งต่อไปเป็น super coat เนี่ย ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกกว่าตัวเริ่มต้นอีกนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับอันนี้คือ เป็นสิทธิ์เป็นโปรโมชั่นที่มีไว้สำหรับลูกค้าคนพิเศษจริงๆไม่พิเศษได้ไงเคลือบแก้วคันที่สองครั้งที่สองคันเดิมจะบอกว่ามีหลายคันด้วยนะไม่ใช่ไม่มีนะแต่ผมไม่เคยออกสื่อเท่านั้นเองนะครับว่าเคลือบลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ร้านเราเป็นอย่างนี้นะฮะไม่ต้องไปขอสิทธิ์ ดี แท็ก ทู อะไรไม่ต้องมาทั้งนั้นนะฮะ เพียงเป็นรถคันเดิมที่เคยเคลือบแก้วกับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจไหนมาก็ตามนะครับมีสติกเกอร์สติกเกอร์สำคัญ มีใบรับรถ อ่ามีใบรับประกันอะสำคัญแล้วก็เวลาของน้ำยาเคลือบแก้วอย่างเช่นตัวที่ลูกค้าเคยทำไปล่าสุดคันนี้ได้เป็นอ่าสามปีก็คือเมกาเซรามิกโปร สามปีหมดเวลาพอดีนะครับ maintenance ก็มา maintenance ประจำอยู่แล้วแต่อยากจะเคลือบแก้วใหม่เลยเนี่ยได้ราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะในแพ็กเกจไหนก็ได้นะครับซึ่งคันนี้ลูกค้าก็เลือกแพ็กเกจเดิมนะครับแต่ก่อนอื่นหลายๆคนก็ถามว่าเราไปทำทำจะทำเหมือนเดิมไหมจะทำน้อยกว่าเดิมไหมแน่นอนครับทำเหมือนเดิมคุณภาพยังคงงานแน่นงานละเอียดเปี้ยเหมือนเดิมนะครับซึ่งจะบอกว่าเวลาในการทำอาจจะมากกว่าเดิมด้วยเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรรอยที่เกิดขึ้นตอนแรกมาเป็นใหม่ใหม่ป้ายแดงใช้ไประยะหนึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นรถที่เคลือบแก้วมาแล้วก็ตามก็จะมีริ้วรอยจากการใช้งานนะไม่ต้องตกใจยังไงก็มีนะครับอะดูรถผม เพราะผมใช้มาห้า หก เจ็ดปี มันเงาก็จริงแต่มีรอยนะไม่ใช่ไม่มีเหมือนกันครับคันนี้มองตอนที่เข้ามาในร้านเนี่ยก็เงานะ แต่ว่ามีรอยเดี๋ยวผมพาไปดูรอยกันเดี๋ยวผมพาไปดูรอยกันว่าเราทำอะไรกันบ้างนะครับนี่นะฮะมาเลยครับ กับชิ้นแรกเลยฝากระโปรงเนี่ยยังไม่ได้ทำรอยเยอะขนาดนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นงานเคลือบแก้วไปแล้วก็ตามแต่ว่าเคลือบแก้วเริ่มเสื่อมสภาพไปแล้วหรือว่าขาดการดูแลอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยโดยปกตินะครับซึ่งจะบอกว่าการทำครั้งที่สองเนี่ยลูกค้าคุ้มคุ้มจริงๆนะฮะ คุ้มสุดๆนะครับนี่นะรอย อย่างเงี้ยนะครับ บางทีก็เอาไม่ออกนะเนี่ย อันนี้ก็เยอะไปนะบางทีอะนะครับแต่ว่าเราจะทำให้เยอะที่สุดแล้วกันพามาดูในส่วนที่เริ่มขัดเสร็จไปบ้างแล้วนะครับนี่เป็นไงครับประตูมือจับประตูประตูมือมือจับประตูบานแรก สวยงามมากครับมาดูฝั่งนี้นี่นี่ก็เริ่มแล้วแต่ที่เห็นเนี่ย การขัดยังไม่ไม่ยังไม่ complete ยังไม่ final นะเพราะว่า แป้นขัดยังเป็นแป้นที่เป็นแป้นหยาบอยู่เลยนะครับแล้วก็รถคันนี้บอกจะรับวันจันทร์นะครับซึ่งยังเรายังมีเวลาขัดกันอยู่อีกถึงพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันเสาร์วันนี้วันศุกร์โอเค เพราะฉะนั้นได้งานแน่นอนนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ Revo Rocco นะครับเคลือบแก้วในสเต็ป Mega Ceramic Pro รอบที่สองลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับรถคันเดิมพามาดูกันเขารถคันเดิมตรงไหนนะฮะนะสติกเกอร์เราอยู่ไหมอ่าไม่อยู่นะหาก่อนหาแป๊บหนึ่ง สติกเกอร์เราอยู่ไหม อ่าไม่อยู่เพราะว่าสามปีที่แล้วไม่มี คันนี้เคยเคลือบไปแล้วเหรอ Rocco เขาจะมีบัตรรับประกันอยู่เออมีรับประกันอยู่เป็นรับประกันอยู่ บอกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ Rocco สีดำ มาเดี๋ยวได้เจอกันนะครับสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าคุณวันนะครับต้องขอขอบคุณมากๆครับรอบที่สองรับรองเงาเตะตาแน่นอนกับ แพ็กเกจเดิมแต่ราคาหายไปครึ่งหนึ่งนะครับขอบคุณจริงๆนะฮะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทำงานนะเริ่มเริ่มเห็นแล้วว่ามีความเงาเกิดขึ้นเห็นไหม เทียบกับในส่วนของฝากระโปรง จะบอกว่าหนักเลยทีเดียวดูดูขอดูตรงนี้นิดนึงนี่นะ เริ่มเงาแล้วเห็นไหมปลาตรงประตูสวยงามมาก นะครับ ขัดทั้งคันนะครับเพราะนั้นเวลาในการทำเยอะกว่าเดิมแน่นอนนี่จำทำภาพฝากระโปรงนี้ไว้นะเดี๋ยว ตอนเสร็จแตกต่างแน่นอนโอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมขอขอบพระคุณท่านเจ้าของรถก่อนนะครับผมออกมานอกเสียงดัง เดี๋ยวคอยดูนะครับตอนเสร็จว่าจะเป็นขนาดไหนนะครับรับรองว่า happy แน่นอนนะครับใครที่สนใจทำงานเคลือบแก้วอย่างนี้นะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์สำหรับลูกค้าคนเดิมคันเดิมนะฮะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับวันนี้ก็รู้แล้วนะครับแล้วก็เป็นโอกาสดีของท่านด้วยเหลือโควต้าในการทำงานอีกประมาณสองคันเท่านั้นนะสองคันเท่านั้น ก็ใครที่ตัดสินใจที่จะเคลือบแก้วนะครับไม่ต้องตัดสินใจนานนะครับรีบเข้ามาก่อนที่ รถของท่านจะหมองไปมากกว่านี้นะครับการดูแลการรักษาสีเริ่มต้นดีนะครับอยู่ได้นานนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ตัวเลือกนะครับที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยได้สบายใจการเคลือบแก้วคือการซื้อความงามไว้กับร้านนั้นๆนะครับเราจะอยู่ดูแลรถลูกค้ากันตลอดระยะเวลาของเคลือบแก้วเลยทีเดียวนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้มิกกี้เซลสวยลาไปก่อนสวัสดี